มาเริ่มกันกับคำถามแรกเลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมอายุ
ค่ะ
สามสิบ ปีครับ ความรักของเรามันก็เหมือนกับความรักของคนทั่วไปนะครับ แฟนผมอายุ ยี่สิบหก ครับ
ค่ะ
ต่างกันเพียงแค่แฟนของผมเนี่ยเป็นสาวประเภทสองเท่านั้นเองครับ
อ๋อค่ะ
เธอทำหน้าอกมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แปลงเพศ เรื่องของเรื่องคือ
อืม
ผมเคยสัญญากับเธอว่าถ้าคบกันนานถึง สอง ปีเนี่ย ผมจะพาเธอไปแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่ผมรู้จัก
ค่ะ
ตอนที่พูดเนี่ยคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่พอถึงใกล้วันจริงเนี่ยมันกลับไม่ง่ายขนาดนั้นครับ ผมทั้งกังวลทั้งเครียด ยอมรับว่าคิดมาก ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเข้าใจผมหรือเปล่าเขาจะผิดหวังในตัวลูกชายคนนี้หรือเปล่า
อืม อืม
และถ้าเขารับไม่ได้ ผมจะทำยังไงครับ ผมกลัวคุณพ่อคุณแม่เสียใจ
อืม
แต่ผมเองก็ไม่อยากเสียเธอไป
ค่ะ
อืม
ผมไม่อยากให้ใครสักคนต้องเสียใจกับความรักครั้งนี้ที่เกิดขึ้น
สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเรื่องของการที่คนคนหนึ่งซึ่งผูกพันกับครอบครัว
ครับ
ใส่ใจความรู้สึกของพ่อแม่แล้วไปมีความรักกำลังจะมีอีกเรียกว่าสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านเนี่ย
ครับ
ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของเพศ
อืม
ซึ่งมีกรอบของเอิ่มประเพณีของวัฒนธรรมของความเชื่อเดิมๆมาขวางกั้นนะคะ
ครับ
เอาแค่ว่าผู้ชายคนหนึ่งมีความรักแล้วก็จะพาสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านเนี่ยต่อให้เป็นผู้หญิงบางครั้งก็ยังมีความยาก
บางทีก็ก็กังวลนะคุณหมอนะพาแฟนไปแนะนำคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ใช่ ค่ะแต่กรณีอย่างนี้เนี่ยอุปสรรคมันมากขึ้นอีกหนึ่งข้อประเด็นที่จะเป็นปัญหามากขึ้นมีเรียกว่ามีความซับซ้อนมากขึ้นมักจะมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่มีอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
ที่เรียกว่าเป็นความคาดหวังของสังคมรอบข้างมากกว่าคนทั่วๆไปแต่อาจจะมียศถาบรรดาศักดิ์อาจจะเป็นคนมีหน้ามีตาของสังคม
ครับ ครับ
ประเด็นที่สองก็คือกลุ่มของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเชื่อว่าตนเองเนี่ยมีความดีหรือมีโอกาสดีๆในครอบครัวเช่นมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย
อืม
ค่ะ
ลูกของเราเป็นลูกที่นอกจากจะเป็นลูกลูกที่รักลูกที่มีค่าแล้วยังเป็นลูกที่ร่ำรวยอีกต่างหากเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
พ่อแม่กลุ่มนี้เนี่ยจะมีความวิตกกังวลว่าคนอื่นจะมาเกาะ
ครับ
มาพึ่งพิงลูกของเราโดยที่ไม่ได้รักลูกของเราจริงนะคะอันนี้เจ้าของคำถามต้องเตรียมใจสำหรับประเด็นตรงนี้แล้วก็เรียกว่าเข้าใจความรู้สึกพ่อแม่ด้วยส่วนหนึ่งว่านี่คือความห่วงใยที่
อืม ครับ
top up ลงไปบนความรักปกติของพ่อแม่ที่มีต่อลูกด้วยซึ่งทำให้กรณีนี้ยากยิ่งขึ้นใช่แล้วค่ะ
อืม ยากขึ้นมาอีก เริ่มต้นยังไงครับ
ค่ะการเริ่มต้นนะคะถ้าเราเข้าใจถึงความยากเหล่านี้แล้วอย่างหนึ่งต้องมีต้องมีหลักคิดด้วยว่าการแจ้งข่าวนี้และการสร้างการยอมรับนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะสำเร็จในครั้งเดียวหรือวันเดียวบางครั้งเนี่ยอาจจะทอดเวลาไปเป็นระยะเวลาพอสมควรเลยอาจจะเป็นหลักสัปดาห์หลักเดือนหรือหลักปีก็ย่อมได้นะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
และการเริ่มต้นค่ะเราสามารถตั้งแต่หยั่งเชิงสำรวจยกเว้นในกรณีที่รู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่คิดอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะถ้ายังไม่แน่ใจเลยเอ๊ะจะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
หยั่งเชิงก่อนก็ได้พูดถึงกรณีแบบเนี้ยกรณีของรักที่
โอ้ยคุณพ่อเนี่ยน้องปอยนี่น่ารักจังเลยคนนี้เออสมัยนี้ไปสาวเพศสองมันหน้าตาดูดีขนาดนี้แล้วเหรอเหมือนผู้หญิงเลย
อ่าใช่ค่ะ ค่ะบางทีดูไม่ออกเลยนะค่ะ
คุณพ่อ
อืม
อ่าฮะ
ดูสิเนี่ยดูออกไหมคุณพ่อ
แล้วดูท่าทีพ่อตอบกลับมา
ค่ะ ใช่
ถ้าพ่อยี้หรือพ่อแบบ
ใช่
อืม ไม่ชอบ
แสดงอาการอย่างรุนแรง
ยังไงพ่อก็ไม่เอาอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อ๋อแสดงว่าอ๋อเหรอเพราะอะไรพ่อถึง มีท่าทางอย่างนั้นน่ะพ่อคิดยังไงครับคือถามด้วยความเป็นกลางไม่ใช่ว่าพอพ่อยี้ปุ๊บเราก็ปรี๊ดเลยทะเลาะกับพ่อเลยทันที
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่แน่นอนค่ะว่ามันจะต้องถึงวันหนึ่งที่เราจะต้องโยนไพ่ถามแล้วว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นผมอะ
อืม
เกิดผมไปเจอเอาแบบนี้ ซึ่งพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าได้รับโจทย์แบบนี้ปุ๊บพ่อแม่ก็จะเริ่มเอ๊ะยังไงกันส่วนหนึ่งแน่นอนด้วยความรัก
ค่ะ
ต้องมีการต่อต้านด้วยความรัก
นะคะด้วยความรักแล้วก็ประสบการณ์ที่พ่อแม่กลุ่มนี้ไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
ท่านย่อมรู้สึกไม่สบายใจ
ค่ะ
ที่จะต้องให้ลูกใช้ชีวิตกับสิ่งที่ท่านไม่คุ้นเคย
อืม
คือพวกเราเจออะไรมาแล้วดีแล้วเข้าใจแล้วเคยชินเราก็อยากให้ลูกเราเจอแบบนั้น
มนุษย์
ค่ะ
ฉันใดก็ฉันนั้น
ทุกคนมักจะกลัวในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ
ค่ะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อุตสาหวิ่งมาหาจิตแพทย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นก็มาด้วยความเป็นห่วงแล้วก็พื้นฐานของความเป็นห่วงนั้นคือความรักนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เจอจิตแพทย์จิตแพทย์ก็จะต้องพยายามดึงเอาเรื่องของความรักนั้นขึ้นมาเยอะๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้เขาค่อยๆมองความเป็นห่วงนั้นอย่างเป็นกลางเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
ตัวคุณลูกที่เข้าไปปรึกษาพ่อแม่ว่าถ้าผมเป็นเช่นนี้ก็ต้องไม่ลืมว่าต้องดึงเอาความรักนั้นขึ้นมาเยอะๆมองให้เห็นความรักของพ่อแม่เยอะๆแล้วก็อย่าเพิ่งรีบชิงขุ่นเคืองความห่วงใยนั้นแม้ว่าความห่วงใยนั้นอาจจะกลายเป็นความโกรธที่แสดงออกมาอย่างฉับพลันทันทีแล้วก็รุนแรงก็ได้
อืม
ค่ะ
ต้องพยายามเข้าใจแล้วก็ไม่โกรธตอบให้เวลากับพ่อแม่สำหรับการปรับตัวแล้วก็ทำความเข้าใจกับคนที่เรารักคนนั้นบางครั้งเราจะได้รับคำอนุญาตจากคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำไปนะคะสมมติคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีฉากแรกที่เราบอกว่าโอ้เนี่ย
อืม
แฟนของผมเป็นสาวประเภทสองครับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าอย่านะฉันรับไม่ได้แกอย่ามาให้ฉันเจอแบบอุ้ย
ค่ะ ค่ะ
บอกกับพ่อแม่ตรงอย่างนี้พ่อแม่อาจจะตกใจแต่พ่อแม่ยังไม่รู้จักเขา
อืม
ผมขอเวลา คุณพ่อคุณแม่ค่อยๆคิดแล้วเดี๋ยวผมมาปรึกษาพ่อแม่อีกรอบหนึ่ง รับปากได้ว่าจะไม่ทำให้ท่านเสียใจ จะไม่ทำอะไรที่เกินเลยไปกว่าที่บอกเอาไว้
อืม ค่ะ
นะคะคือจะไม่บุ่มบ่ามดึงเข้ามานะคะจนกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะสบายใจกว่านี้เดี๋ยวสักอีก สองสาม วันเดี๋ยวผมมาคุยกันใหม่เรื่องนี้
ค่ะ
นะคะอย่าตัดรอนไม่ใช่พ่อแม่แบบเปรี้ยงมาแล้วก็เปรี้ยงกลับไปอย่างนี้จบ
เราก็แรงกลับ
อืม
ระหว่างนั้นถ้าหากว่าตัวคุณลูกเองเนี่ยมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นเรื่อยๆในหลายๆด้านทำให้พ่อแม่รู้สึกมั่นใจในการตัดสินใจในการเลือกใช้ชีวิตของเขาได้กรณีอย่างนี้เนี่ยความรู้สึกไว้วางใจความเชื่อมั่นก็ทำให้พ่อแม่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะเข้าไปเรียกว่าจัดการน้อยลง ก็ทำสองอย่างนี้คู่กันไปด้วยเรื่อยๆก็ทำให้ถึงเวลาที่เราจูงมืออีกคนหนึ่งเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเราก็เป็นผู้ใหญ่พอที่จะเลือกที่จะดูแลตัวเองได้นะคะหมอเชื่อว่าพ่อแม่ส่วนหนึ่งด้วยต้นทุนความรักที่มีอยู่เนี่ยยังไงยังไงก็ถึงแม้จะไม่อยากปรับตัวนักแต่ก็ต้องปรับตัวค่ะ
อืม